สวัสดีครับผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้าน 5 หลัง ที่ดิน เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 46 ตารางวา อยู่ที่ เทศบาล ตำบลนางรองอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ มีไฟฟ้า มีประปา ส่วนภูมิภาค เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที บ้าน 5 หลัง เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 46 ตารางวา ราคาขาย 4,800,000 บาท 4,800,000 บาท ราคานี้ต่อรองได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชม พื้นที่ บริเวณของ บ้าน ทั้ง 5 หลังนะครับ อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆเนี่ยนะครับ นี่ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เข้ามาก็บริเวณนะครับนี่ มีต้นหมากรากไม้นี่หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับเต็มไปหมด ช่วงนี้หน้านี้ก็ ต้นไม้ก็ช่วง ฤดูใบไม้ผลินะครับก็ อาจจะดู <laughs> ไม่สดใสเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ใบไม้ร่วงหมดนะครับไม่ใช่ต้นตายนะครับ ช่วงนี้ก็ใบไม้ ฤดูใบไม้ผลินะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะบ้านสวนนะครับ นี่ บริเวณนี่โอ้โห มีรั้วรอบขอบชิดเลยทีเดียวนะครับ บ้านห้าหลังนี่โอ้โหถือว่าอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับ บ้านหลังใหญ่นี่ มีพื้นที่นะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่ แล้วก็1ห้องครัวนะครับนี่เฉพาะหลังใหญ่หลังนี้นะครับนี่ หลังนี้นะครับ แล้วก็ อีก4หลังนี่ก็จะ แยกเป็น หลังๆนะครับ นี่ท่านได้ที่ ซื้อมาเพื่อประกอบการเกี่ยวกับ บ้านพัก ตากอากาศหรือว่ารีสอร์ทเนี่ย นี่บ้านหลังนี้ที่ดิน แปลงนี้นี่ใช่เลยนะครับ ตรงนี้นี่ตอบโจทย์ได้อย่างถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับหลังใหญ่ตรงนี้ เนี่ย จะยก พื้นสูงนะครับเป็นบ้านยกพื้นสูง นี่บริเวณพื้นที่ รอบบ้านนะครับตรงนี้ก็สวยงามนะครับ ห่างจาก ถนนทางหลวงหมายเลข24นะครับ สายอุบลกรุงเทพ เข้ามาถึงบ้านหลังนี้นี่ระยะทางเพียง โดยประมาณ4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะครับ ประปานี่ ภูมิภาคเลยนะครับ รับรองว่า ไม่มี แห้งไม่มีเหือดไม่มีหายอย่างแน่นอนนะครับในเรื่อง ระบบน้ำประปานะครับ จะพาทุกท่านขึ้นไปชม บริเวณด้าน บนของบ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียง ด้านหน้าบ้านนะครับเป็นทะเลหน้าบ้านนั่งเล่น ตากลมตากอากาศตรงนี้นะครับเข้ามานี่เย็นสบายเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็มีต้นหมากรากไม้นี่หลาย ชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เข้าไปด้านในก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ปูกระเบื้องอย่างดีนะครับนี่โอ้โหพื้นที่นี่ โอ้ อลังการเหลือเกินนะครับ นี่ สะอาดสะอาดนะครับบ้านนี้โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เจ้าของบ้านบอกทุกอย่างให้ทั้งหมดนะ ยกเว้นที่นอนนะครับ <laughs> ยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ ราคา 4,800,000 บาทนี่ให้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นที่นอนกับเสื้อผ้า <laughs> ก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับนี่ตรงนี้นะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ มีบันไดขึ้นอย่างดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนห้อง ที่สองนะครับ ห้องใหญ่นะครับนี้ มีแอร์ทุกห้องเลยนะครับ ห้องน้ำนี่ โอ้โหใหญ่นะครับ นี่ก็ห้องนอนเช่นกันนะครับห้องที่3นี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่2นะครับ โอ้โหสะอาดสะอ้านสวยสดงดงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม ครัวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่ทางด้านนี้ เจ้าของบอก ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ให้ทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> แอร์4ตัวนะครับในห้องใน บ้านหลังใหญ่นะครับ ก็มีห้องน้ำอีกนะครับนี่ ห้องน้ำด้านนอกอีก โอ้โห ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ก็จะมีศาลานั่งพัก นั่งเล่นนะครับอยู่ 3มีอยู่3ศาลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับอีกห้องหนึ่งอีกหลังหนึ่งนะครับนี่ ห้องนี้ ไม่ได้เปิดประตูนะครับก็จะเป็นที่พัก มีห้องน้ำมีห้องนอนอยู่นะครับตรงนี้ หลังหนึ่งนะครับ ซื้อมาเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์ อยู่ได้ทันทีนะครับสามารถที่จะประกอบการ ได้ทันทีนะครับ จะประกอบการเป็น บ้านพักตากอากาศบ้านสวนรีสอร์ท โอ้โหที่ดินแปลงนี้บ้านหลังนี้นี่ใช่เลยนะครับ ซึ่งมี ห้อง พักอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะมีศาลาตรงนี้อีกศาลาหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่ไว้สำหรับนั่ง พักนั่งเล่นนะครับหรือว่า สำหรับ รับแขกหรือว่าญาติพี่น้องมานะครับ หรือว่า เปิดเป็น รีสอร์ทก็ไว้ แขกมาพักก็มานั่งพักนั่งเล่น บริเวณสวนนะครับ มีสระน้ำด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ สระน้ำเล็กๆนะครับนี่ก็มี อยู่ใกล้ๆศาลานะครับ นี่ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ โอ้โหบรรยากาศนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ในเรื่อง บรรยากาศเรื่อง ความ สะอาดนะครับ อากาศสดชื่น <laughs> ได้ อากาศที่บริสุทธิ์นะครับมา อยู่ในที่ดินแปลงนี้นะครับมีต้นหมากรากไม้นี่ หลากหลายสายพันธุ์นะครับเยอะแยะไปหมด ราคาขายเพียง 4,800,000 บาท 4,800,000 บาทโอ้โหราคานี้นี่ ต่อรองได้ด้วยนะครับ นี้ก็จะเป็นหลัง ที่สองนะครับ หลังที่สองหลังที่สามก็อยู่ติดกันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านเข้าไปชมพื้นที่ข้างในนะครับ โอ้โหเข้ามานี่ ข้างในนี่ปล่อยโล่งเลยนะครับ นี่พักได้เป็นครอบครัวนะครับนี่ ห้องนี้ก็จะพักได้เป็นครอบครัวเลยถ้าซื้อมาเพื่อประกอบการธุรกิจเกี่ยวกับบ้านพักรีสอร์ทนะครับ มีห้องน้ำนะครับ ห้องใหญ่นะครับ เจ้าของบอก <laughs> อยากขายนะครับเพราะว่าดูแลไม่ไหวอยู่คนเดียวนะครับ จำเป็นต้องขาย พื้นที่ใหญ่แล้วก็ มีห้อง พักอยู่หลายห้องก็เลย ไม่สามารถที่จะประกอบการ คนเดียวได้นะครับก็เลย มีความจำเป็นต้องขาย หลังนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ หลังนี้ก็เช่นกันครับมี ที่พักมีห้องน้ำในตัวนะครับ บริเวณนะครับ มีที่สำหรับนั่งพักผ่อนนั่งเล่น โอ้โหบรรยากาศนี่ เข้ามานี่เย็นสบายเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ บ้าน5 หลัง ที่ดิน 3 ไร่ 2 งาน 46 ตารางวา ขาย 4,800,000 บาท 4,800,000 บาทโอ้โหราคานี้นี่ต่อรองได้ด้วยนะครับ นี่ ต้นหมากรากไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับก็อยู่ในพื้นที่บริเวณ พื้นที่บ้าน หลังนี้นะครับนี่ก็ศาลานะครับสำหรับนั่งพักนั่งเล่น นั่งรับบรรยากาศ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมดูอีก หลังหนึ่งนะครับซึ่งหลังนี้จะเป็น เขาเรียกบ้านทาซานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมบ้านทาซานนะครับ ซึ่งก็อยู่ใน ที่ดินแปลงนี้นะครับ บ้านหลังนี้นี่อยู่ห่างจาก เทศบาลนางรองมานะครับ5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห่างจากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ 50 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เทศบาล อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ก็ เพียง35 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจาก อุทยานประวัติศาสตร์ เขาพนมรุ้งนะครับเข้ามาถึงบ้านหลังนี้ระยะทางเพียง30 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ใกล้ๆบ้านหลังนี้นะครับก็ ศาลานั่งพัก ตากลมตากอากาศนี่เข้ามานี่ลมเย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ พาทุกท่านเข้าไปชมบ้านทาซานนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับบ้านทาซาน โอ้โหบ้าน <laughs> บ้านทาซานก็เรียกบ้านทาซาน โอ้นี่ บ้านทาซานหลังเดียวนะครับนี่อยู่ใน พื้นที่ตรงนี้นี่ ดูนะครับบริเวณ นี่บ้านหลังนี้นะครับนี่ มี <laughs> นี่ เดี๋ยวพาท่านเข้าไปชมด้านในบ้านทาซานนะครับ บ้านพัก หรูอย่างหรูเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับมีห้องนอน นี่มี air condition มีห้องน้ำ เข้ามานี่เย็นเลยทีเดียวครับโอ้โหเย็นดีจริงๆนะครับ มีทีวีโอ้โหมีพัดลม เข้ามานี่เหมือนติดแอร์เลยนะครับเย็นสบายทีเดียว บ้านทาซานนะครับ ให้ท่านชมนะครับ เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ เข้ามานี่มีไฟฟ้ามีประปา ส่วนภูมิภาคนะครับ เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีเลยนะครับ บ้านหลังนี้ที่ดิน ผืนนี้นะครับ เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 46 ตารางวานะครับ พร้อมบ้าน 5 หลัง โอ้โห <laughs> ท่านซื้อมาเพื่อ ทำเป็น รีสอร์ทนะครับประกอบการเป็นรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศนี่ ถือว่า ตอบโจทย์ได้อย่างถูกต้องเลยทีเดียวครับ ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนนะครับ เข้ามาก็จะเป็นสวน มีต้นหมากรากไม้เต็มไปหมดนะครับ ราคาขายเพียง 4,800,000 บาท 4,800,000 บาท สะดวกสนใจก็ ติดต่อผมนะครับ นายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ID Line 085 104 6885 วันนี้ก็ขอขอบคุณไปยัง เจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็ทีมงาน ที่ไว้วางใจให้ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ให้มาทำการรีวิวเพื่อเป็นสื่อในการนำเสนอขาย ในลำดับต่อไป วันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ